สนับสนุนผู้พิทักษ์โดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
สวัสดีครับครูกชกรธาราชีพเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนวังไกลกังวลมาหลายปีครับซึ่งมีการถ่ายทอดสดไปสู่โรงเรียนอื่นทั่วประเทศเด็กหลายคนเห็นเธอผ่านเพียงจอโทรทัศน์เท่านั้นจะเป็นอย่างไรถ้าเราพาเธอไปพบกับลูกศิษย์ในโรงเรียนอื่นพักสักครู่ช่วงหน้าพบกันในผู้พิทักษ์ครับ
เหตุผลที่ค้างคาวเขาดูดเลือดอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวก็คือ ถ้าค้างคาวตัวไหนหาเลือดกินไม่ได้ค้างคาวอีกตัวที่กินอิ่มมาแล้ว ก็จะสำรอกเลือดออกมาแบ่งให้กิน โอ้
การเล่านิทานที่สอดแทรกวิชาความรู้เป็นรูปแบบวิธีการเรียนการสอนของครูกชกรธาราชีพหรือครูแนนซี่หรือครูดิ้งดองประจำวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวังไกลกังวลมานานกว่า 10 ปีแล้ว
ก็ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเรื่องราวที่เราจะสอนเนี่ยก็จะหานิทานที่มันเข้ากับเรื่องที่เราจะสอนนะคะเพื่อเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสนใจนะคะแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่อไปนะคะโดยใช้ตัวนิทานเนี่ยเป็นจุดนำเข้าสู่การเรียนการสอนค่ะ
วันนี้ครูดิ้งดองขวัญใจของเด็กนักเรียนเดินทางมาที่โรงเรียนบ้านหนองพรานพุกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หนึ่งในโรงเรียนปลายทางที่รับสัญญาณการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม นักเรียนที่เรียนกับครูดิ้งดองต่างชื่นชอบการสอนของครูที่เข้าใจง่ายและสนุก เด็กทุกคนจะจดจำคำพูดของครูได้อย่างแม่นยำ
ไม่ได้เตรียมตัวเลยแบบดีใจมากเลย ไม่ค่อยได้เตรียมตัวไว้เลย บอกว่าอยากมาโรงเรียนไวๆอยากเจอคุณเน้นที่สุดเลยอยากเจอตั้งแต่ชั่วโมงที่3แล้ว ที่เรียนวิทยาศาสตร์
ขอบคุณคุณครูแนนที่มาให้ความรู้กับเด็กโรงเรียนบ้านหนองพันพุกค่ะ ชั้นป .4 ค่ะ แล้วก็อยากให้คุณครู มาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ตัวครูเองเนี่ยไม่ได้จบเอกวิทยาศาสตร์มาเราอาจจะมีความรู้ไม่ได้ ตรงเหมือนกับคนที่จบเอกมาโดยตรงก็ได้อาศัยว่า ทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยเด็กจะได้ความรู้ตามหลักสูตร
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานการศึกษาให้แก่นักเรียนไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของประเทศไทยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
มีความภาคภูมิใจที่เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกครั้งที่ทำการสอนก็ตั้งใจทำการสอนนะคะเพราะว่าให้ผลงานออกมาดีค่ะแล้วก็ เพื่อถวายให้กับในหลวงท่านค่ะ
เป็นผู้พิทักษ์ผู้ปกปักและปกป้อง เป็นผู้คุ้มครองแม้ปิด
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมถือเป็นอีกโครงการหนึ่งครับที่ลดช่องว่างทางการศึกษาให้กับเด็กในพื้นที่ห่างไกลความเจริญและก็เป็นอีกโครงการหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพบกับรายการผู้พิทักษ์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 11:05 น.วันนี้สวัสดีครับ